มันเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าแพ้แพ้ คือทำยังไงก็ได้ที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นพ่ายแพ้แม้ว่าตัวเองจะพ่ายแพ้และสูญเสีย การต่อสู้แบบนั้นเนี่ยมันไม่มีใครได้ประโยชน์ และมันเป็นกับดัก ของความขัดแย้ง เรียกว่าถ้าไม่มีหัวหน้าพรรคชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถ้าไม่เคยผ่านเหตุการณ์ปี ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม มา ไม่ถูกดำเนินคดีในฐานะผู้ที่สั่งการและทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยต้องเสียชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุม ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้หัวหน้าพรรคเป็นแบบนี้ ภาพที่เราเห็นในสภา มันจะไม่เละเทะ ป่าเถื่อน ขนาดนี้ ไม่มีทาง เพราะคนมันยังพอมีสติ แต่ตอนนี้คนไม่มีสติแล้วมันพร้อมจะแลกกันแล้ว แนวโน้มของคนที่ต่อสู้พัวพันหรือคู่ขัดแย้งเนี่ยนี่เป็นธรรมชาติผมนี่พยายามมากเลยถึงแม้ว่าจะโดดเข้าไปร่วมสักพักนึงแต่ว่าผมจะต้องหาจังหวะถอยออกมา เพราะอะไรฮะเพราะการที่คุณสู้รบพัวพันอยู่ในส่วนหน้าเนี่ยนะครับอยู่ในแนวรบส่วนหน้าปุ๊บเนี่ยแรงกดดันที่มันเป็นแรงปะทะกันอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีเขี้ยวมันจะงอกอะฮะ เล็บนี่งอกเขี้ยวงอกเลย นะครับความไอความดุดันของเราเนี่ยมันจะดุดันมากขึ้นเรื่อยๆสังเกตว่าช่วงไหนที่มันเป็นช่วงการต่อสู้กันดุเดือดเนี่ยนะครับหรือคนที่ต้องอยู่ในสถานะหรืออะไรเป็นผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอความขัดแย้งเนี่ยสภาพแวดล้อมความขัดแย้งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยดุดัน เป็นเหยี่ยว ดังนั้นเนี่ยไอ้กับดักแบบเนี้ยถ้าเราเข้าใจและติดตามทางการเมืองและเข้าใจธรรมชาติความขัดแย้งเรารู้จักการถอยออกมา ถอยกลับมาแล้วมาดู นะครับดูเหตุการณ์ดูแล้วก็ดูบริบทอื่นๆนะฮะว่าเราจะมีวิธีการไหนไหมที่เราจะขับเคลื่อนไปได้โดยที่เราไม่ต้องเสียหายหรือสูญเสีย หรือจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องบดขยี้ฝ่ายตรงข้ามกันแบบ พังให้พัง ส่วนตัวผมเนี่ยอย่างตอนเนี้ยสถานะผมก็ดูเหมือนประหนึ่งว่าเป็นคู่ขัดแย้งกับพรรคประชาธิปัตย์หรือกับพันธมิตร แต่เอาที่สุดเนี่ยผมไม่คิดว่าผมอยากจะเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์หรือพันธมิตรนั้นย่อยสลายไปจนแบบหมดสภาพ ผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น หรือแม้แต่หน้ากากขาวเวลาผมวิพากษ์วิจารณ์ผมก็เอ็นดูนะครับ วิจารณ์อย่างเอ็นดูเลย หมายความว่าไงผมมองผมมองว่ามันเป็นสีสันในระบบประชาธิปไตย ผมยังเห็นว่าการเมืองยังต้องมีฝ่ายค้านแล้วก็พรรคฝ่ายค้านที่ดีที่สุดตอนนี้ ที่มีศักยภาพเนี่ย ก็ควรน่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าวันนี้ เราเห็นการกระทำเนี่ยพฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงหลังๆมาเนี่ยในฐานะพรรคฝ่ายค้านนะผมพูดตรงๆนะผมว่าพรรครักประเทศไทยของคุณชูวิทย์ ดีกว่าเยอะ คุณชูวิทย์ได้สร้างปรากฏการณ์ในฐานะพรรคฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ ได้ดีกว่าพรรค ประชาธิปัตย์ ที่มีอายุมาถึงหกสิบปี ถ้าเทียบกันตัวตัวระหว่างนะครับถ้าไม่เอาจำนวนสมาชิกมาเทียบกันนะ แต่เอาดูที่พฤติกรรมนะ และการกระทำเนี่ย ระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณชูวิทย์เนี่ย คุณชูวิทย์เนี่ยได้แต้มเหนือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมากมายไม่รู้กี่เท่า แน่นอนคุณชูวิทย์อาจจะหล่อสู้คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ ฝีปากก็อาจจะสู้คุณอภิสิทธิ์ไม่ได้แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์ทำจังหวะจากจากโคลนทั้งหลายทั้งหลายเนี่ยที่คุณชูวิทย์ทำนั้นเนี่ย มันลงตัว คุณชูวิทย์ได้สร้างปรากฏการณ์ของพรรคฝ่ายค้านแบบใหม่ขึ้นในสภา ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นกำลังดื่มด่ำ กับการเป็นพรรคประชาธิปัตย์ที่เต็มไปด้วยอะไรฮะที่เรียกว่าเขาเรียกพรรคอะไรพรรคทาสีอ่ะ เป็นช่างทาสี ป้ายสี ในสภาเมื่อวานนี้มีการตะโกนว่าเนี่ยปที่ประธานเนี่ยพยายามที่ ปิดกั้นการอภิปรายนี่นะครับแล้วก็รวบรัดทั้งหลายซึ่งจริงๆแล้วเกิดจากการที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ยอมอภิปรายแล้วก็ประท้วงกันตีรวน ทำให้สภาเดินหน้าต่อไปไม่ได้ถึงขนาดว่าสวเนี่ยมาค้าน จริงๆพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่ปะป้ายสีเป็นช่างทาสีที่เขาบอกว่าเป็นช่างทาสีอันนี้จริงเลยนะ มาบอกว่าไอ้การแก้ไขสวสรรหาเนี่ยเพื่อที่จะรับใช้คุณทักษิณ มันเกี่ยวกันยังไงครับไอ้สวสรรหาเนี่ยไอ้การแก้ให้ให้สวมาจากประชาชนเนี่ย มาจากการเลือกของประชาชนเนี่ย มันเป็นการรับใช้ทักษิณยังไง คุณกำลังจะบอกว่าอะไรคุณกำลังจะบอกว่าการที่มีสวสรรหาเนี่ยเอาไว้ถ่วงดุลทักษิณใช่ไหม คุณกำลังอธิบายอย่างนี้เหรอ ถ้าไม่มีสวสรรหาก็จะไม่มีคนถ่วงดุลทักษิณอย่างนั้นหรือ เอาแล้วถ้าประชาชนเขาไม่เลือกสวขึ้นมาเขาไม่สามารถมาทำหน้าที่แทนทดแทนหรือทำได้ดีเท่าสวสรรหาหรือ แล้วถ้าอย่างนั้นสวสรรหาเนี่ยถูกลงแล้วเนี่ยคุณยอมรับหรือไม่ว่าคุณสร้างคุณแต่งตั้งสวสรรหาเนี่ยนะแต่งตั้งบุคบุคคลเหล่านี้มาเป็นสวสรรหาด้วยเหตุผลว่าเป็นเหตุผลทางการเมืองเพื่อให้มาจัดการกบฏทักษิณอย่างที่ผมปรามาสไว้จริงๆเอาก็ถึงที่สุดนะ คือตอนเนี้ย มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ การเมืองสมัยก่อนเนี่ยประชาชนเนี่ยมันเอออห่อหมกไปนะจนชั้นนำเล่นอะไรไปก็ว่ากันไปคุณไปดูชาวบ้านชั่วโมงนี้สิครับ ผู้ชมรายการทีวีเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสายล่อฟ้าเนี่ย รายการ สามจุดศูนย์ นี่ผมท้าได้เลยนะ วันหลังนี่เราน่าจะมีการแข่งกันนะ ดีเบตวันหลังไม่ต้องเอาผมเอาใครเอาฝ่ายนักการเมืองหรือผู้นำแกนนำชุมนุมแกนนำแกนนอนอะไรทั้งหลายเนี่ย ไปออกทีวี ลองคัดมาเด็กผู้ผู้ชมรายการทีวี ประชาชน สามจุดศูนย์ ดีเบตกับผู้ชมรายการทีวีสายล่อฟ้าอะไรเงี้ย ผมว่ามันน่าสนุกกว่าคือผมกำลังจะบอกว่า วุฒิภาวะ ของประชาชน ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์และติดตามสังเคราะห์ปรากฏการณ์ทางการเมืองนั้นเนี่ย ในปัจจุบันนั้นมันเทียบไม่ได้กับในอดีต เมื่อก่อนนี้เนี่ยไอ้คนวิจารณ์การเมืองถ้าคุณไม่ใช่เป็นข้าราชการเป็นนักข่าวเป็นคนที่เรียนในสายรัฐศาสตร์อะไรเงี้ย หรือผู้สนใจทางการเมืองจริงๆตัวตัวตัวยงเนี่ยคุณวิจารณ์วิจารณ์การเมืองไม่ได้ แต่คุณตอนนี้คุณไปไหนคุณเจอแต่ประชาชนเนี่ยชาวไร่ชาวนาคนธรรมดาแล้ว คนธรรมดาสามัญแท็กซ่งแท็กซี่แม่บงแม่บ้าน วิพากษ์วิจารณ์การเมืองอย่างเป็นระบบมากกว่าในอดีตมากมายหลายคนวิจารณ์ดีกว่าคนที่เรียนคณะรัฐรัฐศาสตร์ด้วยซ้ำไป แล้วผมเชื่อนะหลายคนเนี่ยถ้าจับเอามาดีเบตนะกับสสเนี่ยผมว่าสสบางคนอาจจะกระจุยนะฮะ ในบางเรื่องนะครับ คือการเมืองในรอบหลายปีนี่มันผลิต อะอย่างผมเนี่ย ตามการเมืองจนแบบติดตามทางการเมืองแล้วก็ถูกสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยผลักให้จะต้องมาทั้งนั่งทำแม้แต่ทำรายการแบบนี้ คือผมกำลังจะบอกว่าประชาชนตอนนี้มันไปถึงยุค สามจุดศูนย์ แล้วอะ เป็นยุคที่เขามีส่วนร่วมและเขาติดตามเขาดูออก และประธานรัฐสภาก็ดูออกฮะ ถึงขนาดบอกว่าการประชุมสภาวันนี้เนี่ยก็อภิปรายคุณทำอะไรคุณก็ทำไปแต่ว่าอย่าลืมเกรงใจประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านบ้าง ผมคิดว่าประธานสมศักดิ์นั้นเนี่ยเข้าใจสภาพการของประชาชนเนี่ยค่อนข้างดี รู้ว่าประชาชนนั้นเนี่ยมีวุฒิภาวะพอที่จะตัดสิน ว่าการอภิปรายหรือการทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านของพรรคประชาธิปัตย์นั้น ได้ทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นพรรคฝ่ายค้านจริงๆหรือเป็นพรรคฝ่ายแค้น คืออารมณ์ตอนนี้ของพรรคประชาธิปัตย์มันเหมือนคนแค้นน่ะมันไม่เหมือนคนค้าน สมมุติผมถ้าผมจะค้านพรรคประชาธิปัตย์ผมก็จะค้านในหลักการแต่ผมจะไม่มีพฤติกรรมแบบ แย่ๆนะครับ แบบนั้นในสภานะ ไปบีบคอคนอะไรอย่างเงี้ย ในที่ประชุมสภานี่คุณตกลงคุณจะเอาแบบไต้หวันเกาหลีใต้แล้วบีบคอกันก็ไปตบจิกผมกระชากกันเอาแบบนั้นเหรอ คุณคุณเคลี้ยงแฟ้มลากเก้าอี้ยังไม่พอใช่ไหม ตกลงคุณจะคุณจะไปให้ถึงจุดจุดที่เรียกว่าสภาเนี่ยมันหมด หมด หมดอะไรหมดความ ความศักดิ์สิทธิ์ คือความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันเถียงกันข้างนอกได้ก็ไม่เป็นไรนะจริงๆก็เถียงกันข้างนอกได้แต่สุดท้ายมันก็ต้องไปจบกันในสภานะครับ คุณกำลังทำให้ทฤษฎี แล้วก็ข้อเสนอแนวความคิดของคุณสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ย มันเป็นจริง คุณสนธิพูดถึงว่าสภานี่มันมันเหลวไหลแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องไร้สาระแล้วอ่ะ เป็นระบบที่ไม่ไม่สามารถพึ่งพาได้แล้ว แต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำให้มันไม่พึ่งพาไม่ได้แล้วมันแย่นะมันเกิดจากการกระทำของคุณเองด้วยอ่ะ คือคุณมีทางออกคุณสามารถใช้โวหารขีดความสามารถในฐานะที่คุณเป็นบุคลากรทางการเมืองแล้วก็อยู่ในการเมืองมานานเนี่ยสามารถอภิปรายโน้มน้าวถึงแม้ว่าคุณจะแพ้โหวตในสภาแต่ว่าถ้าคุณอธิปรายที่ได้ดีใช้เหตุผลตรรกะได้ดีคุณจะชนะใจประชาชน คำถามคือคุณทำแบบนี้คุณชนะใจประชาชนยังไง คุณจะชนะประชาชนชนะใจประชาชนมันทำไม่ได้ แทนที่คุณจะยืนในหลักการให้มั่นน่ะ นะครับแล้วทำหน้าที่ให้ดีที่สุด มันเหมือนนักกีฬานะครับ นักกีฬาบางคนเนี่ยมันก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยแข่งสนามนี้ไม่มีทางชนะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นนักวิ่งแล้วคุณวิ่งอ่ะ ไอคนชนะเลิศมันวิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วคุณก็เห็นว่าเขาวิ่งเส้นชัยไปแล้วคุณก็ต้องวิ่งอะฮะ วิ่งสู้กับตัวเองอ่ะ มันเป็นการต่อสู้กับตัวเองให้ดีที่สุดอ่ะแล้วคุณก็กลับไปฝึกฝนใหม่ครั้งหน้ามีใหม่คุณก็มาวิ่งใหม่ฮะแต่นี่มันยังไม่วิ่งอะคุณก็ล้มอะฮะขัดขวางการการแข่งขันน่ะ ไปคว้าปืนกรรมการมามาบอกว่าเนี่ยไม่ได้แล้วตีรวนแล้วก็การแข่งขันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ คุณนึกถึงประชาชนนึกถึงใจประชาชนมาก ความพ่ายแพ้ของคุณนั้นเนี่ยไม่ได้สำคัญไปกว่าความรู้สึกนึกคิดของประชาชนที่มีต่อระบอบรัฐสภา คุณค่าของคุณของพรรคการเมืองเนี่ย มันไม่ได้สำคัญกว่าจิตวิญญาณของประชาชนศรัทธาของประชาชนที่มีต่อระบอบประชาธิปไตย คือพรรคประชาธิปัตย์วันหนึ่งมันอาจจะหมดสภาพไปเลยก็ได้นะครับแตกสลาย นะครับแคะแกนกันถึงที่สุด แล้วก็เกิดพรรคการเมืองใหม่ ขึ้นมาทดแทนอาจจะขึ้นมาเป็นฝ่ายค้านนำก่อนพรรคคุณชูวิทย์อาจจะได้รับความนิยมมากขึ้น วันหนึ่งพรรคคุณชูวิทย์อาจจะได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาล หรือมีพรรคการเมืองอื่นขึ้นมาแข่งขัน คือพรรคการเมืองก็เป็นแค่กลไกทางการเมืองนะครับ คุณไปทำแบบนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณเล่นกันแบบนี้ในสภาคุณจะทำให้สภานั้นเนี่ย หมดสภาพ ดูสิฮะ ประชุมแต่เช้ามา เจ็ดแปด ชั่วโมงฮะยังไม่เข้าเนื้อหาสาระ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ฮะพรรคประชาธิปัตย์ คุณทำไม่ได้คุณคุณทำได้คุณทำได้แต่ว่า คุณอย่าคิดว่านี่มันมันฟรีนะครับโลกนี้ในทางเศรษฐศาสตร์ไม่มีอะไรฟรี ถึงแม้ว่ามันจะจับต้องเป็นตัวเงินไม่ได้เวลาผมพูดเรื่องเศรษฐศาสตร์นี้มันไม่ได้แปลว่าตัวเงินนะ แต่ว่าต้นทุนที่คุณสะสมไว้ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะล้มละลาย มันจะล้มละลายถ้าคุณทำการเมืองแบบนี้คนมันจะทนไม่ไหว คนมันจะทนไม่ไหว ข้อเสนอคุณทำแต่ละเรื่องดูอย่างเช่นตอนที่คุณเคลื่อนขบวนการชุมนุมแล้วคุณคิดว่าจะทำการเมืองนอกสภาอะไรเงี้ยนะ ไอ้พรบนิรโทษกรรมอะไรเงี้ยคุณไปดูมวลชนผู้สนับสนุนคุณสิ พรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ที่มีอยู่ประมาณเกือบสิบสองล้านคน มาเดินขบวนกับคุณอยู่ สามพัน คนน่ะ ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องมากันต้องสิบสองล้านนะ แต่มันต้องไม่ขี้เหร่แบบ สามพัน คนนะคุณต้องกลับไปคิดแล้วครับ ว่าทำไมมัน สามพัน คนนะ เหตุผลสำคัญก็คือว่าไอ้ท่วงทำนองที่คุณทำในช่วงหลังๆเนี่ยมันมีปัญหา ผมไปดูไปติดตามอ่านนะใน Facebook ในอะไร คือเขาเนี่ยอยากให้คุณทำหน้าที่ในสภาให้ดีที่สุดนะ แต่พอคุณมาทำงานในสภาเนี่ยคุณกลับไม่ทำหน้าที่ในสภาคุณอยู่ในสภาแต่คุณตีรวนสภาคุณทำลายสภาคุณไม่ได้ทำหน้าที่ในสภาในฐานะ ฝ่ายค้าน คุณต้องอภิปรายว่าสวสรรหามันดีกว่าสวเลือกตั้งยังไง คุณต้องอธิบายแบบนี้